ครับ สวัสดีครับในช่วงที่สองนะครับอ่า นะ อ่าเรายังอยู่ในมาตรฐานด้านคุณสมบัติอยู่นะครับนะเมื่อกี้เราจบไปที่ด้านนะครับอ่ารหัส หนึ่งสองหนึ่งศูนย์จุด เอ สอง นะครับที่เรื่องของเกี่ยวกับการให้ความเชื่อมั่นในงานตรวจสอบนะครับนะว่าอ่าผู้ตรวจสอบภายในเนี่ยนะครับนะ อ่า ควรมีความรู้เพียงพอนะครับนะที่จะสามารถระบุถึงข้อบ่งชี้ถึงการทุจริตนะครับซึ่งอาจารย์จะยกเคสให้ฟังนะครับเมื่อเมื่อเมื่อช่วงแรกนะครับว่าเกี่ยวกับการวางคนให้เหมาะกับงาน วางคนนะครับอย่างไร ให้มัน ไม่ส่อนะครับไม่ส่อถึงการพฤติกรรมการทุจริตนะครับในการปฏิบัติงานได้ นะครับซึ่งมันตรงนี้มันจะเป็นผลเสียต่อองค์กรได้ในอนาคต นะครับ นะ แต่ทีเนี้ยไอ้ไอ้ความรู้ที่มีเพียงพอเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องอ่ามี มีความเชี่ยวชาญคือมีความชำนาญการเทียบเท่ากับผู้ที่มี หน้าที่โดยตรงก็ได้นะครับไม่ใช่ว่าเราไปดูตรวจสอบเก็บงานบัญชีเราต้องรู้ทุกหน่วยทุกมุมทุกอนูอย่างเงี้ยไม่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 จำเป็น นะครับแต่แต่เรารู้ถึงพฤติกรรมองค์รวมเรารู้ถึงข้อมูลองค์รวมนะครับแล้วก็เวลามันมีอะไรเกิดขึ้นมาและมันส่อถึงความที่ไม่ชอบมาพากลเนี้ยเราเราจับตรงนี้มันได้ นะครับเราจับทิศทางนี้มันได้นะครับแต่ทีเนี้ยพอพอเรารู้ว่ามันเป็นอย่างนี้มันมีพฤติกรรมอย่างนี้ที่ส่อถึงการทุจริตเงี้ยเรามีหาแนวทางในการที่จะป้องกันนะครับแล้วก็แก้ไขตรงนี้ได้อย่างเงี้ย ตรงนี้ก็แค่ประมาณนี้ก็โอเคแล้วนะครับนะ เกี่ยวกับงานตรวจสอบภายในนะครับ ต่อไปนะฮะอูดนะเดี๋ยวสักครู่สักครู่เดียวนะฮะ เป็นเรื่องไรเนี่ย ต่อนะครับ ต่อไปรหัส หนึ่งสองหนึ่งศูนย์จุด เอ สาม นะครับก็อยู่ในเรื่องของความให้ความความเชื่อมั่นอีกเหมือนกัน นะครับเขาบอกว่า นะครับผู้ตรวจสอบภายใน นะครับควรมีความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับความเสี่ยงนะเกี่ยวกับตัว risk นะครับเกี่ยวกับความเสี่ยงนะครับ การควบคุมเกี่ยวกับเทคโนโลยีสารสนเทศไงนะนอกจากมีความรู้เรื่องเอกสารหลักฐานมีความรู้เรื่องการปฏิบัติการปฏิบัติงานในระบบงานขององค์กรแล้วนะครับก็ควรที่จะมีความรู้เกี่ยวกับการควบคุมเกี่ยวกับในเรื่องของเทคโนโลยีนะครับในเรื่องเทคโนโลยีสารสนเทศ นะครับนะ ที่เกี่ยวข้องกับองค์กรที่เข้าตรวจสอบด้วยหมายถึงว่าเรารู้ต้องรู้ทุกอย่างเราต้องศึกษาทุกอย่าง นะครับที่เกี่ยวข้องกับระบบงานลักษณะงาน นะครับไม่ว่าจะเป็นเอกสารหลักฐานการปฏิบัติงาน นะครับในแต่ละแผนกนะครับรวมถึงการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศในองค์กรนั้นๆนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีความรู้ตรงนี้ด้วย นะครับ และเทคนิคการตรวจสอบทางทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศต่างๆนะครับ นะแต่อย่างไรก็ตามนะครับก็ไม่ได้หมายความว่า ผู้ตรวจสอบภายในเนี่ยทุกคนต้องมีความเชี่ยวชาญเทียบเท่า กับผู้ตรวจสอบภายในที่มีความรับผิดชอบ นะครับตรวจสอบงานเทคโนโลยีสารสนเทศโดยตรงในแผนกนั้นนั้นไม่จำเป็น นะครับแค่รู้นะครับความรู้ โดยรวม นะครับองค์รวมของงานนั้นงานเทคโนโลยีสารสนเทศเขามีอะไรเทคโนโลยีสารสนเทศอะไรบ้างแล้วไปศึกษา นะครับศึกษาว่าเทคโนโลยีสารสนเทศที่เขาใช้เนี่ยมันเป็นอย่างไร นะครับไม่จำเป็นต้องรู้ทุกอนูทุกจุดนะครับ นะ นะ เราก็สามารถที่จะเข้า ตรวจสอบงาน ทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศนั้นได้แล้วนะครับ นะ ต่อไปมาตรฐานด้านคุณสมบัตินะครับในรหัสหนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์นะครับ นะที่อยู่ในเรื่องของความเชี่ยวชาญและความระมัดระวังเยี่ยงวิเยี่ยงผู้ประกอบวิชาชีพนะครับ นะในในส่วนของการให้คำปรึกษานะครับก็คือ อ่าจุด ซี หนึ่ง นะครับในด้านนี้นะครับ ว่าหัวหน้า ผู้บริหารงานตรวจสอบควรปฏิเสธการให้คำปรึกษา นะครับ หรือควรขอคำแนะนำและความช่วยเหลือภายนอก นะ หากพนักงานในหน่วยงานตรวจสอบขาดความรู้ทักษะและความสามารถ นะ ที่จำเป็นต่อการบริการให้คำปรึกษานั้น นะครับ นะ ก็คือ ผู้บริหารงานงานตรวจสอบนี้ควรปฏิเสธการให้คำปรึกษา นะครับ นะ ในกรณีที่ว่าคำให้ปรึกษานั้นไม่ได้ช่วยอะไรเลยในในการบริหารงานองค์กรนะครับ หรือควรขอคำแนะนำและความช่วยเหลือจากภายนอก นะครับ หากพบว่าตัวเองนะครับหรือพนักงานในในแผนกงานเนี่ย นะครับยังขาดความรู้ความสามารถในการทำงานที่มันมีความจำเป็นต่อการบริการให้การปรึกษา ต่างๆเนี้ยนะครับก็ก็ควรที่จะ ขอคำแนะนำตรงนี้ด้วยนะครับเพื่อให้การทำดำเนินการทำงานในแผนกงานเนี้ย นะครับ มีความถูกต้องชัดเจนนะครับไม่ผิดพลาดนะครับ นะบรรลุต่อเป้าหมายของงานนะครับสูงสุดนะฮะตรงนี้ก็จะมีความจำเป็นตรงนี้นะครับ ต่อไปในส่วนที่สองนะครับ ส่วนของความระมัดระวังนี้เมื่อกี้เราพูดถึงความเชี่ยวชาญเยี่ยงวิชาชีพนะครับ ส่วนที่สองก็จะเป็นรหัสหนึ่งสองสองศูนย์นะครับ ในส่วนของรหัสหนึ่งสองศูนย์ศูนย์ความเชี่ยวชาญและความระมัดระวังเยี่ยงวิชาชีพ นะครับ ต่อไปเราพูดส่วนย่อยในเรื่องของความระมัดระวังเยี่ยงวิชาชีพบ้างนะครับ นะตรงนี้ผู้ตรวจสอบภายในควรปฏิบัติหน้าที่ด้วยความระมัดระวังนะครับ และใช้ทักษะเยี่ยงผู้ ตรวจสอบภายใน นะครับ ที่มีความรู้ความสามารถ นะครับ ที่มีความรู้ความสามารถ แล้วก็ต้องรอบคอบด้วยนะครับ รอบคอบภายอะไรอย่างสมเหตุสมผลด้วย นะครับ มันให้อย่างเหมาะสมกับอ่า การ กับลักษณะขององค์กรที่เข้าทำการตรวจสอบนะครับ นะ แต่แต่แต่ไม่ไม่จำเป็นนะครับแต่เขาบอกว่าอย่างไรก็ตามก็ ความระมัดระวังเยี่ยงวิชาชีพเนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะ ไม่ผิดพลาดเลยนะครับมันอาจจะมีข้อผิดพลาดหรือข้อบกพร่องบ้างนะครับแต่ถ้าพบก็พยายามที่จะแก้นะครับเพื่อมันทุเลาลงไปได้นะครับ นะ มันอาจจะมีข้อผิดพลาดบ้างนะครับเพราะว่า ผู้ตรวจสอบภายในก็บางทีนะ มาตรวจสอบงานเยอะๆนะครับมันก็จะมีอาจเล็ดเล็ดลอดไปบ้างนะครับนะมันก็ก็ต้องแก้ไขต่อไปนะครับก็ต้องแก้ไขต่อไปเนาะ นะครับเขาบอกแล้วนะ ว่าผู้ตรวจสอบภายในควรปฏิบัติหน้าที่ด้วยความระมัดระวัง ใช้ทักษะความรู้เยี่ยงผู้ประกอบวิชาชีพนะครับนะ นะใช้ความสามารถอย่างเต็มที่นะครับประกอบด้วยความรอบคอบอย่างสมเหตุสมผลนะครับ นะในลักษณะงานขององค์กรนะครับ นะ รหัส หนึ่งสองสองศูนย์จุด เอ หนึ่ง นะครับในเรื่องของการให้ความเชื่อมั่น นะครับเพราะว่าผู้ตรวจสอบภายในควรปฏิบัติหน้าที่ด้วยความระมัดระวังนะครับเยี่ยง วิชาชีพ โดยคำนึงถึงสิ่งต่างๆดังต่อไปนี้ นะครับ คำนึงถึงอะไรบ้าง นะครับประการแรกการขยายขอบเขตของงานนะครับ ที่ตรวจสอบเท่าที่จำเป็นอันนี้จำเป็นนะครับขยายขอบเขตของงานที่ตรวจสอบเท่าที่จำเป็นนะครับ นะ ตามลักษณะงานขององค์กรนะครับเพื่อให้บรรลุ ถึงเป้าหมายและภารกิจที่ได้รับมอบหมายนะครับในในงานตรวจสอบนะครับ นะคำนึงถึง ประการที่สองคือความซับซ้อนความมีนัยสำคัญและ ความสำคัญของงานที่ให้ความเชื่อมั่นเพราะฉะนั้นผู้ตรวจสอบภายในเนี้ย นะครับควรปฏิบัติงานด้วยความระมัดระวังในเรื่องของ ลักษณะงานที่มีความซับซ้อน นะครับมีนัยสำคัญคือมีอ่า มันมันมี นัยยะก็คือมีมีเหตุที่สร้างความ ที่ก่อให้เกิดความเชื่อมั่นนะหรือความไม่เชื่อมั่นเกิดขึ้นเนี่ย นะครับ นะ อย่างเช่นนัยยะสำคัญเรื่องการ ตรวจสอบงาน ทางบัญชีอย่างเงี้ยในเรื่องของตัวงบการเงินอย่างเงี้ยนะครับก็ควรที่ ที่จะ ปฏิบัติงานด้วยความระมัดระวังนะครับด้วยความมีนัยสำคัญ นะครับ และความสำคัญของงานที่ให้ความเชื่อมั่นเห็นไหมฮะนะพวกนี้นัยสำคัญเนี่ยมันเป็นงานของความเชื่อมั่นทั้งนั้นแหละ นะครับ นะต้องให้ความสำคัญของงาน ลักษณะนี้ นะครับที่มีนัยสำคัญ นะครับ นะ และมีเป็นงานซับซ้อนก็มันอาจจะเกิดได้เกิดความผิดพลาดได้ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นต้องต้องปฏิบัติงานด้วยความระมัดระวัง เป็นอย่างสูงเลยนะครับนะ นะเพราะฉะนั้นองค์กรจะเกิดความเสียหายได้นะครับ ต่อไปมาพูดในเรื่องความเพียงพอ นะครับ ความเพียงพอ นะและประสิทธิผลของกระบวนการบริหารความเสี่ยง นะครับ นะในเรื่องของงานการควบคุม ภายในการกำกับดูแลถึงการปฏิบัติงานต่างๆ นะครับ นะการปฏิบัติงานกำกับดูแลถึงเอกสารของ การ ปฏิบัติงานนะครับในในกระบวนการต่างๆอย่างเงี้ยนะครับต้องมีความเพียงพอ นะครับเพียงพอตรงนี้ต้องเหมาะสมด้วยนะครับ นะต้องต้องถูกต้องด้วยไม่ใช่ว่าเพียงพอและไม่เหมาะสมอันนี้ไม่ได้นะครับ นะต้องพิจารณาถึงความเหมาะสมด้วยนะครับและประสิทธิผลที่เกิดกับกระบวนการบริหารความเสี่ยงนั้นด้วยของภายในองค์กรนะครับเพื่อลดความเสี่ยงในการปฏิบัติงานที่ทำให้อองค์กรเกิดความเสียหายได้ อย่างนี้เป็นต้น นะครับนะ ต่อไปนะครับนะก็ควรที่จะปฏิบัติงานอย่างระมัดระวังในเรื่องของความอ่าเป็นไปได้ที่เกิดข้อผิดพลาดคือเนี่ยเขาบอกว่าแล้วบอกแล้วอย่างไรก็ตามความระมัดระวังเยี่ยงวิชาชีพเนี้ยไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีข้อผิดพลาดเลย จะมีข้อผิดพลาดบ้างนะครับ นะเพราะฉะนั้นความระมัดระวังในเรื่องความเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้นนะครับกับข้อผิดพลาดความผิดปกติ หรือความไม่ปฏิบัติตามกฎระเบียบอย่างมีนัยสำคัญนี้มันอาจจะเกิดขึ้นได้ นะครับเนี้ยพวกนี้ก็ต้องมีการฟอกอ่า อ่าวางแผนนะครับในที่จะต้องรับมือ นะครับนะผู้ตรวจสอบภายในก็ต้องมีการวางแผนแล้วว่าถ้าเกิดมันมีข้อผิดพลาดอย่างเงี้ยเล็ดลอดเกิดเกิด เล็ดลอดมือไปเงี้ยควรควรที่จะ มีมาตรการแก้ไขป้องกันหรืออ่าจะให้ อ่า คำปรึกษาของผู้บริหารงานอย่างไร นะครับเพื่อจะทำให้ข้อผิดพลาดตรงนั้นน่ะ มันทุเลาหรือหายไปได้ นี้เป็นต้น นะครับนะ ต่อไปนะครับความระมัดระวังนะครับในเรื่องของ ความคุ้มค่านะครับ ความเชื่อมั่นต่อประโยชน์ที่คาดว่าจะเกิดแก่องค์กรนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ ให้ความเชื่อมั่นในเรื่องของ นะครับ ผลประโยชน์ในเรื่องของกำไร ขาดทุน ผลประโยชน์ในเรื่องของรายได้ผลประโยชน์ในเรื่องของอ่า นะครับการตัดสินใจบริหารต้นทุนอะไรก็ตามนะครับที่ก่อ ที่ส่งผลต่อผลประโยชน์ต่อองค์กร นะครับ นะพวกนี้ก็ต้องต้องต้อง พยายามให้ข้อมูลที่ถูกต้องนะครับ นะเพื่อให้การปฏิบัติงานขององค์กรนี้มีสภาพคล่องเมื่อมีสภาพคล่องนะครับนะมันก็จะเกิดความเชื่อมั่นนะครับต่อต่อต่อผลประโยชน์ที่ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นกับองค์กรนี้ได้ในอนาคต อย่างนี้เป็นต้น นะครับ นะ สำหรับวันนี้นะครับนะเราก็คงจะแค่นี้ก่อนนะครับนะเพราะจาก อ่ามันเป็นเรื่องของการบรรยายนะครับมันอาจจะทำให้เราแบบเครียดนิดนึงนะครับนะมันเป็นเรื่องของนัยยะที่เราจะต้องต้องมองให้เห็นภาพชัดๆนะครับมอง อ่ามีความรู้ความเข้าใจถึงกระบวนการนะครับคือตรงนี้งานตรวจสอบนะครับคือพยายามทำทุกอย่างให้มันอยู่ในแนวแนวทางที่ถูกต้องตามมาตรฐานการตรวจสอบ นะครับเพื่อให้องค์กรเนี้ยบรรลุวัตถุประสงค์นะครับมีความ สร้างความเชื่อมั่นและความเชื่อถือต่อองค์กร ภายนอกต่อบุคคลภายนอก นะครับนะ สร้างสภาพคล่องถึงในเรื่องของกระบวนการทางการเงินนะครับนะ แล้วก็การปฏิบัติงานที่มีความคล่องตัวและลดข้อผิดพลาด ลดความเสี่ยง นะครับซึ่งเป็นผลเสียหายต่อองค์กร ได้ ตรงนี้คือประเด็นสำคัญของงานตรวจสอบ นะครับ นะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรามีโอกาสนะครับที่จะเข้าเข้าทำการตรวจสอบในอนาคตเนี่ยเราก็ต้องปฏิบัติตามตามหลักเกณฑ์พวกนี้นะครับเพื่อทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อประโยชน์ต่อผู้ผู้ตรวจสอบเอง เพื่อประโยชน์ต่อองค์กรเพื่อประโยชน์ต่อ อ่า ผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นในองค์กรในอนาคต นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับก็ขอจบการ เรียนการสอนเพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวต่อกันในคาบหน้าคาบนี้สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ